ต้นนี้เป็นแก้วเจ้าจอมสี่ใบนะคะ สังเกตง่ายๆก็คือดอกจะออกกระจายเต็มต้น แล้วก็พุ่มจะเป็นพุ่มที่แน่น เป็นทรงกลม เดี๋ยวไปดูดอกใกล้ๆกันเลยดีกว่า ดอกของแก้วเจ้าจอมสี่ใบนะคะ จะเป็นสีม่วงเข้ม แบบนี้เลย แล้วก็เวลาโรยก็จะเป็นสีม่วงเข้มแบบนี้ ไม่มีการเปลี่ยนสีเป็นสีขาว ต้นนี้ออกดอกกระจายเต็มต้นเลย เดี๋ยวเดินหมุนให้ดูรอบต้น ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะ สูงประมาณสามเมตร แล้วก็ รอบต้น รอบต้นประมาณสามนิ้ว สองถึงสามนิ้ว อย่าคิดว่าต้นเล็กก็ไม่มีดอกนะคะ ของที่สวนมีดอกเหมือนกัน เดี๋ยวถ่ายวิดีโอต้นเล็กให้ดูด้วย ต้นนี้ต้นเล็กมาก สูงประมาณสองเมตรค่ะ